ชีวิต เรากำหนดของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร แหลม
ทำไมเขาเรียกแหลม
หนูคางแหลมตั้งแต่เด็กค่ะคางแหลมตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นคนที่
อ๋อ ตอนนี้มันหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ
มันออกข้าง <laughs> จริงๆตรงเนี้ยมันทำให้เสียงเรากังวานด้วยนะคะ
เออ
เวลามีหน้าที่บานๆใหญ่ๆเหมือนถ้ำ
เออเหมือนถ้ำ
เรามีถ้ำเป็นของตัวเอง
เออ
เนี่ยหนูยังมีประโยชน์มากเลย
ยังไง
เวลาฝนตกเพื่อนๆหนูมาใส่ใต้โหนกหนูได้เลย ปวดเพื่อนเลยวิ่งวิ่งเล่นกับเพื่อนนะ ใส่เพื่อน ใส่เพื่อนคนนู้นคนนี้อยากให้เขาทักว่าอุ้ยปากหอม
อืม
เพื่อนไม่ทักหนูสักคนเลยค่ะ
อืม
หนูเนี่ยหนูมากับเสียงจริงๆคือทั้งตัวหนูไม่มี
มากับเสียง
พูดภาษาชาวบ้านไม่มีเหี้ยอะไรดี
ใคร
ก็จริงๆหนูชอบจมูกพี่พึ่ง
พี่พึ่ง
พี่พึ่งเพราะพี่พึ่งเนี่ยก็ทำพอดีพองามแบบ
เออเออ
ไม่โด่งไม่เห็นเป็นสันไม่ใส
เออเออ
อย่างน้อยก็มีรูจมูกหายใจแล้ว
เออ